ให้บาทหลวงสู้อยู่แป๊บนึง
ลองบัตรหลวงตายนะเว้ย
ตายได้ด้วย
ถึงไม่เฮียแกจะสุดก็ตาม
เฮียแกไม่ตายง่ายขนาดนั้นหรอก ปล่อยเฮียแกสู้ไป อีกอย่างเรามีกระสุน6นั้นเท่ากับส้นตีนนั้น
โอ้ thank you บาทหลวง
ให้อะไรมา
ไม่มันยิงช่วยกูเฉย
ตรงนี้เราควรได้ใช้อาวุธหลักแล้วดิ
เล็งไม่ที่หัว
แล้วลั่น ผมก็หมดแล้วเฮีย ammo เอา ammo เอา ถีบเข้าที่หัว
บอกแล้วต้องใช้ฝ่าตีนพิฆาตมาร
ใช้หมัดก็ไม่ได้เอาตีนไปก่อนละกัน เกลื่อนเลยเฮีย
ตรงไปตรงนั้นอ่ะ
ตรงไหน
ตามตลกไปก่อน
ส้นตีนพิฆาตโลกันเฮ้ยไอตัวนี้ไม่ตาย
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วโอ้ยใจเย็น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  โอ้ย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 อะไรวะ
เฮียโดนตัน ส้นตีนพิฆาตของแท้
ไปตรงนั้นมีสะพายอยู่
ตรงไหนวะ
เนี่ย
มีเลือดอยู่
เอโมคน เอาอีก
ไปได้มึงได้กระสุนปืน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
12 นัด
มันแค่แชร์ปืนมันแค่แชร์ปืนเฉย
ได้แค่ 12 นัดเองอะ
เฮ้ย มึงยิงลูกระเบิดมึงยิงถังระเบิด เดี๋ยว ไปวางเดี๋ยวไปวาง เฮ้ยบัตรหลวงเก่งว่ะ
โอ้ย one shot one kill เท่านั้น ใช้เยอะกว่านี้ไม่ได้เปลือง
กลับสู่ตัวตนที่แท้จริงของเจ้า ระวัง
ใครระเบิดถังน้ำมันตรงนี้วะไอ้เหี้ย เฮีย
เดี๋ยวเข้าฮะ
ขึ้นมาลูกโม่ดิ ขึ้นมาหยิบลูกโม่กูไป <laughs> ใครยิงถังน้ำมันตรงนี้วะ
เออได้มา6 นัดเลยอ่ะ
กูโดนระเบิดเลย ไอ้ข้าวดำๆข้างหลังระเบิดใส่กู
โอ้ย เฮียเลือดกูไม่ใช่เยอะนะเว้ย
ไปดูมุมมองเติ้ลกันไม่ได้
กระสุนกูก็หมดซะด้วยชิบหาย
ใช้ส้นตีนบรรลัยกันดิเพื่อน
เร็วเปิดประตูให้กู อุ้ย
ฉันมาทำอะไรที่นี่
เออ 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 อุ้ยเชี่ยโอ้โหบาหลวงกูมาก เลือดเหลือ3คุย ไปดิเออ นั่นแหละ โอ้ โอ้เฮียผม ไปแล้ว ผมผ่านแล้ว โอ้ โคตรเชี่ยเลยเพื่อนกูบอกตามตรงกว่าจะรอดตรงนั้นมาได้
ออกจากบันเทิง บาทหลวงแม่งยิง
<laughs> ไอ้เหี้ยกูขันหน้าไปเหี้ยคิดว่ามึงยังอยู่นะ แต่พอมึงพูดว่ามึงเอาปืนลูกโม่กูไปกูหันใจคอไม่ดีเลยอ่ะหลังไปแม่งไพ่นอนนอนหงอยเลยอ่ะ
คือแม่งบาทหลวงยิงถังระเบิดมากูก็ยืนอยู่ข้างบาทหลวงแหละแต่แม่งยิงปั๊บแล้วแม่งลามมันเป็นจุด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 แล้ววิ่งมาหากูไงแล้วกูก็หลบไม่ทันแล้วก็ตุ้มร่วง เอ้ากูเล่นมาตลอดมันไม่ขึ้นนะเฮีย
ลงทางนู้น
บางครั้งตกใจน่ะเพราะว่ามันไม่ขึ้นไงเว้ย
คือทางนี้
เราโดดอะไรไม่ได้หรอกเดี๋ยวก็ล้มอยู่ดีอ่ะ
ตายนะเว้ย damage เกินไปก็ตายนะ
ไม่ตายเชื่อกูดิ เนี่ยเห็นไหม โอ้เชี่ยตัวดำ
<laughs> กูบอกแล้วยังไงก็ตายไอ้เหี้ย เดี๋ยวไปกระจอกไอ้เหี้ย กูบอกแล้วตามกูมาไอ้เหี้ย กูเชื่อดิเรื่องไปไม่ตายหรอก
คือเราต้องลงไปอย่างเดียวใช่ไหม
อ่า
เราต้องเอ้ยเฮียกูมีวิธีละแป๊บนึงดันในถังดำนี้ลงไปก่อน เออนี่ไงเรามีวิธีแล้ว ลงไปดิ ถังน้ำมันทรยศกู เดินมาดิ
เอาไปอีกรอบนี้
เอออย่างนี้ดิ ตกลงไปล้มอีกแล้ว กูตกไปนี่จะเจ็บไหมวะ โอ้ไม่เจ็บเท่าไหร่ ไอตัวดำๆแม่งรอบนั้นอยู่ป่าวะนะ หมอไอเชี่ยชุดเรามีมอร์ฟีนด้วยกูว่าทำไมกอร์ดอนแม่งไม่ร้องเลย เฮ้ยเดี๋ยว แล้วกูก็ตาย
อย่า
<laughs> ก็เกลียดไอ้แบบเพี้ยดิว่ามึงเล่นคนเดียวให้ชนะไปเลย ไม่ไหวแล้ว3 รอบแล้วเนี่ย
กูจะชักไอ้
เฮียเอาคนเดียวให้ชนะเลย เดี๋ยวกูนอนอยู่เป็นข้างคนนี้เป็นเพื่อน ไปสนุกแล้วกันแม่งมีตัวก้อนดำๆเต็มไปหมดเลย โอ้ไม่ไหวละกูท้อ
เออ นี่แหละเว้ย สิ่งที่เขาเรียกว่าการไม่ซนเป็นเรื่องที่ดีที่สุด
ไม่ไหวละ กูก็งวดที่3นี่ก็ลงมาดีๆนะ
เฮ้ย โอ้หลบทันด้วย โอ้ในที่สุด
ดำพิเศษสูตร homemade เนี่ยดูดิ เนี่ยขวานลงมาดูสิ แป้งพิซซ่าดำพิเศษสูตร homemade เลยนะ
กูไม่เห็นอ่ะ สงสัย
นี่ไงไม่
สงสัยกูมาทีหลังไม่เห็นแน่ อุ้ยเฮีย
เฮ้ย this is the ammo พังทุกอย่างเอ้ยเฮียมี shotgun ใช้ด้วยเหรอ โอ้ กูมี6 นัด
ก็มี
ส่วนลูกโม่มี12
กูมีอยู่เยอะเลย
นั่นมันนก ปิ้งนกกินกันไหม หิวข้าวยัง โอ้แดม
โคตรแม่นเลยวะ
<laughs> แม่นดี เฮียคิดว่าข้างหน้าเรามีชีวิตอยู่ไหม
ลองดู
กลัวมี เข้าไปใกล้ก่อน เฮ้ยเดี๋ยว sniper combine เหรอ
เออ
บนหัวเรา ทำ คือ sniper combine มันไม่ใช่ sniper จริงๆอ่ะคือมันเป็น อ้าวเฮียระเบิดมาทิ้งเหรอ
เออใช่ กูไม่ตาย เอาล่ะ Stealth mode on
กูไม่เข้าใจว่าทำไมเกมหลายๆเกมเวลา sniper แม่งชอบใส่เลเซอร์ให้มัน โอ้เฮีย sniper Damn bro
ก็อยู่ไหน
กูอยู่ข้างหลังมึงเฮีย
เออไปเลย
stealth mode เหรอ
เออ stealth mode
ค่อยๆไปเฮ้ยจอน นั่นอ๋อเวลาเฮียยิงลูกซองมีปลอกกระสุนลูกซองเด้งออกมาด้วย ปิดไฟฉายซะสิ
ลบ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 
โอ้ damn แม่งโดน
อุ้ย โอ้โหไอ้เหี้ย
ถังระเบิด
ทางนี้ไปไม่ได้เหี้ยชิบหายแล้ว
กูไปได้ ไอ้เหี้ยท่อนไม้ล้ม หลบเร็ว ไอ้เหี้ยเข้าหัวไม่ตายได้ไงวะ
เอ้ยจู่ๆก็เป็นอมตะไอ้เหี้ย
มาเร็วขวัญ
ข้างหน้ามึงอะไรอะ
แล้วยิงทำไม กูเคลียร์เองได้ไม่เป็นไร ตามตูดมันก็พอ เฮียมีระเบิดไหม มึงใช้ไปลูกนึงแล้วใช่ไหม
เฮ้ย โอ้ย ลบเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
เฮียบอก
sniper เรียบร้อยแล้ว
แจ๋ว
โอ้
เก็บทำไมไม่มีปืนให้ของมันให้เก็บบ้างวะ
นั่นไง
เศร้า กูเก็บของในรถแดงไว้ กลมกล่อม ขอบ้างเฮีย ผมต้องการไอ้นี่แต่ ammo ไม่มี ammo เลยมีแต่ระเบิด2 ลูก เศร้า shotgun กูเหลือ2 นัดลูกโม่กูเหลืออยู่6 นัด
กระสุน กระสุน SMG กระสุน shotgun ไหม
รูดเลย ขอบ้าง เอาเลือกเอาจะยิงใคร โอ้โหกูชอบว่ะ
เฮ้ย
ป๊อแปะป๊อแปะเลยอู้ไรเฟิล This is my rifle เนี่ยประหยัดหน่อยเรายังต้องใช้มัน
กระสุนกระสุนกระสุน กระสุน
เราต้องใช้มันอีกยาวไกลเพื่อน อุ้ยไปต่อใช่ไหมไม่มีอะไรเนาะ
ลบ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  take cover take cover
อะไรวะน่ะ ตรงไหนไม่อยากชี้เป้าหน่อยดิกูจะเอาแม่นๆเลย ข้างในก็มีนั่นน่ะ ระวังระเบิด
ตายแล้ว เนี่ยตายแล้ว
แม่งมันเฉยนะไม่งั้นแม่นๆเลยบอกก่อนที่ยิงจะมาจากข้างบนตะเกีย เนี่ยเดี๋ยวกูเคลียร์ให้ครับ สวย เช็คด้วยตัวไหนมันมีปืนในมือแค่ว่ามันแค่สตันไปเฉย
เฮ้ยข้างในข้างใน
ข้างใน เอ๊ะเดี๋ยว ดีนะถังน้ำมันข้างๆเฮียไม่ระเบิดไอ้เฮียไม่งั้นวุ่นกันแน่ โอ้เรามีอาวุธครบแทบทุกประเภทเลยเนี่ย ยกเว้น RPG
เยอะเยอะเยอะไปไป
Who's hurt?
มีชาวบ้านมาช่วยเราด้วยแล้วนี่โรงงานอะไรเนี่ย
<coughs> เฮียเฮีย
ฮะ
Patch him up and get him to the back as soon as he's stable.
เฮียได้เปิด อันนี้ป่ะ
อะไร
private jeep อะเอ้ยมีที่นั่งสำหรับ
Gordon Freeman.
คนข้างๆอะ
It's incredible you made it. We've been getting communications from Alex.
ใช่ใช่ใช่เปิดไว้
I'll see if I can reach her again.
เชี่ยไอ้ขวัญหนีกูปั๊มหัวใจแล้ว
Follow me.
อ๋อไม่ใช่ไปเรื่องปฐมพยาบาลเบื้องต้นเร็วเข้า
กำลังตรวจเช็คอาการให้
ทำอะไร
ไม่กี้ไม่มีอะไรมาเลยมาเลยมา
And I've got Gordon Freeman.
เลย
Dr. Freeman, you're kidding.
ฟิฟแม น
I've been on the line with Alex. Her father's been captured.
ไอ้กบฏ
Over here, Dr. Freeman. Eli Vance is indispensable to the liberation.
มันเด้งดึงขึ้นมาอะไรเงี้ยไม่รู้ What the
Alex, it's
อ๋อแอมโม
fuck
Leon, and I've got Gordon Freeman with me.
อะไร
You made it through Ravenholm. Thank God. I need your help. They've taken my father. He's been taken to Nova
มันให้อาวุธเรามาเยอะแปลกๆฮะเหมือนเราจะต้องฝ่าดงพงไพรอะไรสักอย่าง
ยังไงเราก็เหลือแต่ฝ่าตีนกับปืนไม่กี่กระบอกก็
Here's where you come in, Gordon.
เศร้า
Make your way along the coast until you get to
เฮ้ยตอนวิ่งวิ่งใหม่ดิวิ่งใหม่ดิ
Used to be a high security prison. It's Things much worse than that now.
โอ้ แล้วเมื่อกี้วิ่ง แบบ safe mode อะ
But I think it's still easier to sneak in than to break out.
ไป take down คน
You want him to take the coast road?
ยังไง
นี้ดิเพื่อน
He won't last 5 minutes on foot. It's spawning season for the antlions.
That's why I called you, Leon. I was hoping you still had the scout car we left with you last summer.
เขา ได้จากเราไปแล้วเว้ยเพื่อน
The one my dad rigged with the Tau cannon.
Yeah, good idea. Hold on a sec. Mirko, bring the buggy out. Put it on the dock right now.
เก็บรถ เก็บรถให้ก่อนเลย
Gordon Freeman will be driving it.
Will do. I just finished mounting an ammo crate on the back.
ทำไมหน้าได้ กูเบลอร์เป็นแตกพิกเซลนั่นนะ
Good timing. Okay, Alex, we're all set.
จอสมัยกี่ปีที่แล้วนะ
Gordon, I haven't driven the coast in over a year, but I have no reason to think it's gonna
คุณภาพเกมในขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดเลยไหมเพื่อน
เออ
take care of yourself.
ซอสใหม่
แสงเงาครบถ้วนสมบูรณ์
ซอสใหม่อะ
Bye for now.
Bye, Alex.
ทีมนี้ผลิตขึ้นมาเองอะคิดดูดิ
Okay, Doc, before you hit the road, you might want to grab some med kits, restock on ammo,
ใช่ เป็น Engine Source
เออ
maybe check the map, see where you're headed.
วาวผลิตขึ้นมา
There's an ammo supply crate on the back of the car, if that's any comfort.
จะว่า ไปเรายังไม่มีอะไรมาใช้กับมาจิ้มกับซอสเลยนะ
Stay with the car, make use of the thumpers. You'll stand a fair chance against the antlions.
ไม่เล่นมุกหน่อยเหรอ
ไม่เรา
I'll radio ahead to let the next base know you're coming.
มีกุ้งอยู่แล้วก็เลยจิ้มได้
คนละซอสด้วยอย่างเงี้ย